ถือรุ่นใหม่ดีไซน์ ห้า กล้อง ปลดล็อกสแกนใบหน้า สเปคกันราคา ของแถมเพียบกับราคาที่คุณเห็นแล้วต้องร้อง ว้าว หากใครกำลังมองหามือถือดีไซน์สวยทันสมัย ถ่ายรูปในแบบมือโปร ทัชสกรีนลื่นไหล สแกนใบหน้าได้ ในราคาสบายกระเป๋า หรือเป็นของขวัญวันสำคัญให้กับใคร บีขอแนะนำ Aston Infinite สิบเอ็ด Pro V สอง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แค่ดูจากดีไซน์ก็หรูหรามากแล้ว แต่ข้างในพอได้สัมผัสรับรองเลยว่าแรงไม่แพ้มือถือราคาแพงๆเลยค่ะ มาดูตัวเครื่องกันค่ะ ฝาหลังเงางาม ดีไซน์ ห้า กล้อง กล้องหลัง สาม กล้องหน้า สอง เลยนะคะ หน้าจอใหญ่จุใจให้มามากถึง ห้าจุดห้า นิ้วเลยทีเดียว ทัชสกรีนง่ายลื่นไหลตามมือ มีให้คุณเลือกถึงสี่สี สวยทุกสีไม่เหมือนใคร เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องตัวนี้ ถ่ายภาพชัด ดีไซน์กล้องหลัง สาม ตัว มาพร้อม แอล อี ดี Flash ให้อีก ถ่ายรูปแบบมือโปรได้เต็มจอ แล้วก็ยังมาพร้อมโหมด Beauty หน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งภาพที่ออกมาก็ไม่ต่างอะไรจากมือถือราคาแพงๆเลย ไม่ต้องไปแต่งภาพเพิ่มให้เปลืองเวลาอีกด้วยค่ะสำหรับสายเซลฟี่ต้องบอกว่าโดนใจแน่นอน เพราะมีมาให้ถึง สอง ตัว มาพร้อม แอล อี ดี Flash ให้คุณด้วยค่ะ จะถ่ายโหมด Beauty หน้าชัดหลังเบลอ แถมถ่ายง่ายถนัดมือแน่นอน แค่กดปุ่มเพิ่มเสียงก็ถ่ายภาพให้คุณแล้วค่ะ คุณภาพขนาดนี้แถมใช้งานง่ายรับรองเลยค่ะว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์บีมากเลยนะคะสำหรับมือถือราคาเบาๆแบบนี้ เขามีฟังก์ชันปลดล็อกสแกนใบหน้าให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญปลดล็อกเพียง ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้น เอาจริงๆ สแกนไวมากๆเลยนะคะเนี่ย มันสะดวกและปลอดภัยมากๆ ต้องจัดเลยนะคะรุ่นนี้ สำหรับใครที่ชอบดูหนัง ดูวิดีโอ หรือใช้โทรศัพท์เพื่อความบันเทิง รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ด้วยขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว ในแบบ ไอ พี เอส ที่ทำให้เวลาดูหนังไม่ว่าจะมุมไหน ภาพก็ยังชัดทุกองศา เต็มตา เต็มอารมณ์อย่างที่เห็นเลยค่ะ ในเรื่องของสเปค ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเล่นเกม ฟังเพลง หรือใช้งานแอปต่างๆ ได้อีกเพียบเลย รับรองได้เลยค่ะว่าใช้งานลื่นไหล โดนใจแน่นอน ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นเลยนะคะ ที่ควรตัดสินใจซื้อมากๆ สำหรับใครที่สนใจอยากได้มือถือดีไซน์หรูหรา ราคาสบายกระเป๋า ถ่ายรูปได้แบบมือโปร เซลฟี่ก็สวย และที่สำคัญยังปลดล็อกสแกนใบหน้าได้ ต้องรุ่นนี้เท่านั้นเลยค่ะสำหรับมือถือ Aston Infinite สิบเอ็ด Pro V สอง รับไปเลยของแถมครับกล่อง พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จัดส่งรวดเร็วให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ยังเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยค่ะ ครบทั้งคุณภาพ ดีไซน์ล้ำทันสมัย แถมราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อ แจ้งชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อ พร้อมระบุสีที่ต้องการไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ
Aston Smartphone จอใหญ่ในราคาที่คุณ สะดุ้ง
ช้าหมด อดแน่นอน